ทุกวันนี้คือคนโสดเยอะไม่แต่งไม่อะไรกันต่างกันนะสุดท้ายไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือนเป็นลูก ไปเลี้ยงจนกระทั่งพอตัวเองเนี่ยนะครับตายไปบางทีไม่รู้ยกมรดกให้ลูกหลานอะไรไม่มีครับ ยกมรดกให้สัตว์เลี้ยงครับท่านประธาน แล้วมันจะไปทำอะไรครับ
เขียนพินัยกรรมให้เลยนะ
โอเขียนพินัยกรรมให้เลยแล้วให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับจะทำอะไรครับ ถ้าจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต้องแสดงความเป็นผู้รับผิดชอบตรงสัตว์เลี้ยงและต้องเห็นใจคนที่อยู่รอบข้างที่เขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์เหมือนเราเคยได้ยินคำว่าเรื่องขี้หมาไหมครับท่านประธานครับ เราชอบหมาของเราแต่เราชอบปล่อยหมาของเราไปขี้หน้าบ้านคนอื่นครับ
จากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่
จากเรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่ครับถูกไหมครับในฐานะที่เราก็ดูแลสัตว์มีเมตตาต่อสัตว์ดีครับแต่อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคน ให้มันเห่าวงวงวงทั้งคืนก็ไม่ดีหรือให้มันหอนให้มันอย่างนี้ก็ไม่ดีถูกไหมครับท่านประธานครับเอาว่าเมื่อเราจะดูแลต้องดูแลแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นและที่สำคัญที่สุดคือต้องดูแลให้สัตว์เหล่านี้เขาก็ต้องมีสุขภาพดีด้วยอย่างนี้ก็จะเป็นที่น่าภาคภูมิใจครับว่า เราเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงและสัตว์ก็จะมีความรู้สึกดีว่าเออไอ้มนุษย์ที่มันมีเมตตาดีนะ อย่าให้มันต้องตายไปด้วยการกลด่ามนุษย์ว่าเลี้ยงกูได้ยังไงยังกับหมูยังกับหมาท่านประธาน
มันยังรู้สึกได้ว่าเลี้ยงมันยังกับหมา หลังจากได้ฟังแล้วนี่ทำให้ทราบว่า คนที่จะเลี้ยงสัตว์นี่ต้องมีความพร้อมมากนะ ท่านที่ปรึกษาก่อนดีไหมครับ นะ
ครับท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ เห็นหมาตัวนี้แล้วอยู่กับน้องไม้เนี่ยน่ารักมาก เห็นแล้วอิจฉาวาสนาหมานี่มันต่างกันนะท่านประธาน หมาอยู่หน้าสตูหน้าส, สภาเราดิเห็นไหมนอนสองตัวเราตากแดดอยู่นั่นนะครับ ไม่มีใครดูแลนี่ตัวนี้ได้รับการดูแลอย่างดีนะมันแลบลิ้นใส่ผมด้วยเห็นไหม แน่ มีการแลบลิ้นด้วย เอียงหูแล้ว ตัวเล็กเหมือนกันไม่เท่าไหร่เอาตัวใหญ่มาสู้มันเฮ้าเฮ้า เฮ้า เฮ้ามันเฉยไปมันไม่กลัวเรา
มันเริ่มกลัวที่ปรึกษาแล้วเนี่ย
เออกูเริ่มกลัวเถอะมันเริ่มกลัวตัวเริ่มสงสัยนี่คือหมาสงสัยกันธรรมดานะครับ
จะให้เขาคุยด้วยหรือเปล่าจะได้ให้หมาไปติดไวเลส
อ่ะ เขาไม่คุยแล้วเขาสงสัยผมอย่างเดียวแล้วครับ อ่า สงสัย ไม่หันเลย โอ้ โอ้ เอาไหมล่ะ มันกลัวครับเพราะตัวนี้ตัวใหญ่กว่า ท่านประธานที่เคารพครับไอ้เรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับทุกวันนี้คนเลี้ยงสัตว์กันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นนกเป็นอะไรครับข้างบ้านผมว่าคุณนาย เขาเลี้ยงนกขุนทองครับพูดเก่งซะด้วยสิมีอยู่ครั้งอาทิตย์หนึ่งแกไปต่างจังหวัด แกให้คนใช้อยู่บ้าน คนใช้ไปสอนนกขุนทองพูดไม่ดีครับ คนใช้ไปหานกขุนทองบอกผู้นี้คุณนายตายผู้นี้คุณนายตายนะ สอนนกขุนทองมันนะ
นกขุนทองพูดเหรอ
นกขุนทองพูดครับนกขุนทองก็พูดตามนี่ผู้นี้คุณนายตายผู้นี้คุณนายตาย พอคุณนายกลับมาก็ว่าไงเจ้าขุนทอง แม่มาแล้วผู้นี้คุณนายตายผู้นี้คุณนายตาย คุณนายตกใจครับเอ๊ะทำไงดี จะเอาไปปล่อยก็ไม่ใช่ สงสารมัน ก็เลยไปปรึกษาเจ้าวาดที่วัด เจ้าวาดก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกโยม เอานกที่วัดมาไปเลี้ยงเป็นคู่กัน มันจะได้มีคู่กันคุยมันจะได้คุยเรื่องอื่น ทีนี้ก็นกที่นกที่บ้านของนายผู้นี้คุณนายตายผู้นี้คุณนายตายคุณนายก็ยืนอยู่ข้างล่างผู้นี้คุณนายตายคุณนายอืมทำไมต้องพูดอย่างนี้อยู่อันนี้ไปอยู่วัดมาแล้วผู้นี้คุณนายตายนกวัดก็สวนกันเลยครับสาธุ สาธุ ผู้นี้คุณนายตายนกวัดก็บอกสาธุ สาธุ สรุปแล้วคุณนายเอาไปถวายวัดทั้งคู่เลยครับเพราะมันไม่พูดอย่างอื่นแล้วก็ต้องไปทานที่เรา
ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสัตว์ถือว่ายังพูดอยู่ในประเด็น
จะพูดจะได้ไปเรียนเกี่ยวสัตว์ทั้งนั้นสัตว์สัตว์
เชิญเชิญท่านรัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
อ้าว อ้าว
อันนี้เสียงอะไรครับ
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว
มีมีใครเลื่อยต้นไม้ครับ
ไม่ใช่ ประธาน มาไปแล้วที่ทักท่านท่านประธานเป็นภาษาแมว
โอ้
ครับอ้าวอ้าว
แมวเหงาหรือเปล่าครับ
แมวเหงาครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ยอหัตถาไหว้สากลับตบ ท่านประธานที่เคารพผู้นิยมในการที่จะดูแลสัตว์แล้วก็ร่วมกันในการที่จะเป็นทาสสัตว์ สัตว์เหล่านี้ทำให้เรานั้นจิตใจเบิกบานครับ ท่านพนมก็บอกแล้วหมาพันธุ์ไซบีเรียน อ้าย อ้าย เดี๋ยวนี้หมาบอกได้หมดนะครับอุณหภูมิสภาพภูมิอากาศอ้าย อ้าย
อันนี้เสียงหมาเหรอครับ
สื่อสารกันอยู่ใกล้ชิดเพราะคนบ่นร้อนมันบ่นร้อนมาก เนี่ยแหละครับไม่ธรรมดาสิ่งเหล่านี้ครับถือว่าอยู่ใกล้ชิดคนท่านจำได้ครับกรแมว
ว่ายังไงครับ
แมวเอ่ยแมวเหมียว รูปร่างปาดเปรียวอย่างกับหมา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเยี่ยวลาดมา เขาแข้งเขาขาหน้าเอ็นดู รู้จักเอารักเขาออดอ้อน ค่ำค่ำสำส่อนนอนกับหนู
ไม่ได้ฟังมานานก่อนมันเปลี่ยนไปเยอะ
สิ่งสำคัญรัฐบาลเคยออกกฎหมายชุดที่แล้ว เรียกภาษีเก็บจากสัตว์เลี้ยง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อตัว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ที่สำคัญการแก้ไขเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของมูลอุจจาระที่ไปถ่ายหน้าบ้านคนต่างๆดีกว่า เลี้ยงอยู่ในบ้านเราแต่ไปขี้นอกบ้านไม่ได้ขี้บนเรือนด้วยนะครับไม่ได้ขี้รถหลังคาด้วย แต่ไปขี้บ้านอื่น ทุกวันนี้ทางเท้าแทบจะบะหมี่ตี้เดินแล้วครับ มีขี้หมา ที่สำคัญครับรัฐบาลของเราเนี่ยจะนำขี้หมาไปทำชีวมวลครับท่านประธานครับ เพราะขี้หมาเป็นปุ๋ยมาได้นะครับต้นไม้ตาย ไปทำชีวมวล แล้วจะไปวิจัยครับทำเป็นเครื่องสำอางต่อไป
อันอันนี้พูดพูดเล่นหรือพูดจริงครับ
อ้าว ผู้ทรงเกียรติแห่งสภาทอล์ค
จะเอาไปทำเครื่องสำอาง
ท่านประธานครับสังเกตให้ดี ขี้หมาเนี่ยเวลาถ่ายออกมาอาจจะดำอาจจะเขียวอาจจะเหลืองแล้วแต่ แต่เวลายิ่งแห้งมันยิ่งขาวครับท่านประธานครับ พอมันแห้งมันขาวมันแห้งมันขาว นี่ทำทีม
นี่เป็นการวิจัยเบื้องต้น
เบื้องต้นแค่สังเกตดูด้วยตาเปล่า แห้งขาว แห้งขาว และผิวอย่างผมเนี่ย ถ้าเอาขี้มา
ผมผมว่าควรจะเลิกวิจัยได้แล้วครับ
มันต้องมีสารสักอย่างที่ทำให้เกิดการขาวยิ่งอยู่นานยิ่งขาว แต่คนเรายิ่งอยู่นานยิ่งดำ สู้ขี้หมาก็ไม่ได้ครับอยู่นานขาวอยู่นานขาว <laughs> ชอบใจนะครับต้องเป็นหนึ่งในผู้ที่จะมาทำการนะฮะวิจัยนะครับอันนี้ก็ต้องช่วย
เดี๋ยวจะตัดงบวิจัยครับ
ครับเธอจะเป็นพรีเซนเตอร์ ทาหน้าด้วยขี้หมา แต่ปัญหาเรื่องขี้เยี่ยวเนี่ยครับมันต้องทำกันเป็นกระบวนการที่ชัดเจน เพราะเราเก็บภาษีไม่ได้เพราะว่าบางคนบอกว่าเก็บภาษีตั้งสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อตัวแล้วฉันเนี่ยเลี้ยงหมาจรจัดเป็นสี่ร้อยห้าร้อยตัวฉันไม่ตายเหรอค่าอาหารวันละเป็นพันอยู่แล้วยังจะมาเก็บภาษีอีกมันเรื่องลำบากดังนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปขั้นแรกของานวิจัยเรื่องขี้หมาก่อนครับ เพื่อทำเป็นชีวมวลเรื่องที่สองครับ รัฐบาลโดนกล่าวหาต่างๆนานา บางทีก็ด่า ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับทำตัวนะครับไม่น่ารักไม่เหมือนหมา หมานี่นอกจากมีความกตัญญูแล้ว ยังรู้บุญคุณคน ครับแต่รัฐบาลทำไปไม่รู้ถึงหัวใจประชาชน ซึ่งมัน มันเป็นความชอกช้ำ ของของรัฐบาล
ถ้าหมดจริงๆก็นั่งได้นะครับ
ท่านประธานครับหมดไม่ได้เพราะการกล่าวหาอย่างนี้ หมาเป็นตัวอย่างดีๆมากมาย ซึ่งอาจารย์อุสมานลูกหยีเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ ท่านประธานยังจำได้ไหมครับ ว่าหมาไม่เคยโกงกินสินของชาติ หมาไม่เคยบ้าอำนาจอาฆาตฆ่า หมาไม่เคยหลอกลวงปวงประชา หมาไม่เคยขายยาบ้าค้ายาอี หมาไม่เคยตบัดสัตว์กัดเจ้าของ หมาไม่เคยหมายปองของผิดที่ หมาไม่เคยลืมบุญคุณคุณความดี หมาไม่เคยสร้างหนี้ให้แผ่นดิน ถ้าท่านประธานยังจำเรื่องนี้ได้รัฐบาลพยายามตระหนักในเรื่องนี้เพื่อสร้างคุณค่าของตัวเองให้ทัดเทียมกับสัตว์เลี้ยงที่ถือว่าซื่อสัตย์และเป็นคนที่รักษาไว้ซึ่งคุณธรรมที่ดีงาม ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
โอ้โหซาบซาบซึ้งกับหมามากเหลือเกิน พูดได้อย่างลึกซึ้งมากยังกับหมามาพูดเองเลย อันนี้ เป็นการเปรียบเปรย
ท่านประธาน พูดสักคันเห็บเลยครับท่านประธาน
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับผมขออนุญาต ได้ขอบคุณนะครับดวงวิญญาณของอาจารย์สมานลูกหยีที่ได้ประพันธ์บทความนี้ไว้และเป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้ที่ทำบ้านทำเมืองนะครับขอให้ทุกท่านทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเฉกเช่นเดียวกับสัตว์ที่ท่านเลี้ยงครับ
ครับ หมาได้รับการยกย่องเรื่องความซื่อสัตย์นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนได้นะครับ
เราได้เห็นตบัดสัตว์กันเกิดขึ้น แบบนี้เนี่ยเสียหมาไหมคะท่านประธาน